ก็สวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬานะวันนี้ผมมาทำการเฉลยโจทย์ของไฮดรอลิกนะครับบทที่ 3 ข้อที่ 56 นะครับข้อนี้นะครับบอกว่าน้ำ2มิตินะครับให้หาความสัมพันธ์ของ y 2 y 3ในเทอมของ b กับเซตานะครับโดยสมมุติว่าความเร็วที่ 1 2 3เนี่ยเท่ากันนะครับแล้วก็ไม่ต้องคิดน้ำหนักของน้ำนะครับขั้นแรกนะครับผมเริ่มจากการที่ผมใช้สมการตัวของโมเมนตัมนะครับโอเค โมเมนตัมเนี่ยที่ผมใช้สมการแรกจะเป็นโมเมนตัมในแนวแกนของแกน x นะครับโอเค ก็จะได้นะครับว่าตัวของ m in เนี่ยก็จะมีตัวของตั้งแกนอ้างอิงนะครับแกนอ้างอิงผมเป็นอย่างนี้นะครับนี่ชึบ อันนี้แกนอ้างอิงของเรานะครับ โอเคก็จะได้นะครับว่า m in เนี่ยก็จะเป็น m1 v cos theta นะเพราะว่าแตกเข้ามุมนะครับเท่ากับ m3 v3 นะครับซึ่ง v1 v2 v3 มาเท่ากันเนี่ยก็ลบกับ m2 v2 ตัด v ทิ้งนะครับ ทีนี้เนี่ยก็แทนค่านะครับ เราทราบนะครับว่า rho เนี่ยคือ m ส่วน v นะเพราะฉะนั้น m เนี่ยก็คือ rho v นะครับ rho มันก็เท่ากัน v ก็คือตัดพวกค่าคงที่ทิ้งนะครับ ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางโจทย์ก็บอกมานะครับแต่ละตัวก็จะได้สมการแรกเป็นสมการนี้นะครับต่อมานะครับผมใช้สมการของอัตราการไหลคงที่นะครับก็คือ q in เท่ากับ q out นะครับตัวนี้ก็คือ av นะครับแต่ว่า a เนี่ยมันคือ pi ส่วน4 d กำลัง2แต่ตัว pi ส่วน4มันคงที่ตลอดผมก็ตัดทิ้งนะครับก็จะเป็น b 1กำลัง2นะครับเท่ากับ y 2กำลัง2บวก y 3กำลัง2คูณ v ก็ตัดทิ้งนะครับ ก็ทีนี้เนี่ยเราก็จะได้ความสัมพันธ์นี้ออกมานะครับ ผมก็ทำการจัดรูปนะครับก็เป็น y 2นะครับเราต้องการหา y 3นะครับก็จัดรูป y 2นะครับเท่ากับ b 1ลบ y 3นะครับแล้วก็เอามาแทนค่าในนี้นะครับโอเคแทนค่าเสร็จก็ได้ตัวนี้นะครับนี่ออกมานะครับจัดรูปนะครับต่อมาต้องการหาตัวของ y 2นะครับก็แค่จับ y 3เท่ากับนะครับก็ y 3เท่ากับแล้วเอามาแทนในนี้นะครับก็จัดรูปต่อก็ได้ y 2นะครับซึ่งสังเกตเห็นนะว่าเฉลยเนี่ย มันผิดนะครับโอเคเฉลยก็อาจจะพิมพ์ผิดนะครับมันจริงๆคำตอบจริงๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเราลองเช็คเนี่ยจากกรณีของสมการความต่อเนื่องเนี่ยเราจะได้นะครับว่า b 1กำลัง2เท่ากับ y 2กำลัง2ก็คือตัวของ b 1กำลัง2นะครับ1ลบ cos เซตาส่วน2นะครับ บวกกับตัวของ y 3กำลัง2ก็เป็น b 1กำลัง2 cos เซตาบวก1นะครับส่วน2นะครับก็กระจายเข้าไปนะครับไอตัวของ cos เนี่ยมันตัดกันนะครับนี่นะครับ มันก็จะเป็นตัวของ b 2เอ้ย b 1กำลัง2ส่วน2บวก b 1กำลัง2ส่วน2เท่ากับ b 1นะครับก็สมมุติเราลองใช้ตัวของเฉลยเนี่ยแทนเข้าไปในสมการความต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะไม่จริงนะครับมันจะได้ตัวของออกมานะครับมันจะได้ b 1เนี่ยเท่ากับ0นะซึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า โจทย์บอกนะครับว่าตัวของฟังก์ชันเนี่ยมันมีไม่งั้นมันก็ไม่มีการไหลนะครับโอเค ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าสงสัยข้อนี้คอมเมนต์ใต้คลิปถามนะผมตอบทุกเมนต์ตอบทุกคำถามอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ